นี่ครับ <laughs> สวยๆเลยครับตัวนี้ สวยมากเลย นี่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง พบกันเหมือนเช่นเคยครับในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับผม พามายามเบ็ดหมองเก่าแล้วครับ จากคลิปเมื่อวานเนาะที่ว่าเป็นวันหมานนะ <laughs> หมานเติบอยู่เมื่อวานนี่เนาะ วันนี้ก็มายามเบ็ดหมองเก่านี่แหละครับ ก็คันแรกพี่น้องเอ้ย ที่เคยอยู่ตรงเนี้ย ที่หมานน่ะ หายครับ หายเลย ก็คงไม่ใช่ปลาแล้วครับ คงเป็นคนเอาแหละ เพราะว่าตรงนี้มันใกล้ทางครับผมครับ แล้วผมมาดูสายด้วยนะ พอดีตอนเช้าฝนมันตกครับ ก็เลยไม่อยากออกมาแข่งฝน เอ้า แต่ก็ยังได้เตรียมอยู่พี่น้อง เมื่อกี้ผมเดินดูแล้วล่ะ ฉวยโอกาสเดินดู ก่อนนะครับ ก็เลยเห็นแต้มแล้วละ ถึงได้พาพี่น้องมาดู หนึ่งแต้มครับ หนึ่งเนาะ ตรงนู้นอีกครับผม ตรงนี้ใส่ไว้โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่เลยครับ เพราะว่าปากทางท่อ ปากหน้าท่อครับผมครับ คาดว่าจะมีปลากับมีจริงๆครับผม นี่ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เชียงงามคันเด้ อันนี้เบ็ดโฟมครับพี่น้อง นี่ติดตายหมดครับผมวันนี้ อีกตัวหนึ่งครับ ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่ไว้ชึบชึบชึบ มีแต้มอยู่ครับ พาไปดู <laughs> อย่างน้อยตรงนี้ก็ได้สามแต้มแล้วล่ะพี่น้อง เหลือในบิ่งนาด้านหลังอีก โอ้เสียดายแต่คันหายนี่แหละ อาจจะตัวงามก็ได้นะ จนถึงขั้นเขาอดใจไม่ไหวเลย <laughs> นี่ตัวนึงครับพี่น้อง ตัวงามคันเด็กๆตัวนี้ อู้งามเห็นตัวนี้ อืม นี่เหรอ อู้งามกว่าเขาเลยตัวนี้ คันเบ็ดอยู่นี่ครับ ใส่ตรงนี้ ดึงมานี่ อืม โอเคเลยครับ ไป กู้เบ็ดครับพี่น้อง วันนี้กู้เลยครับผม นี่เบ็ดใส่ไว้ ชุบๆๆเราก็ไปทุ่งนานู่นครับผม ติดตามรับชมครับพี่น้อง ได้ละสามแต้มครับผม เก็บใส่ถุงครับ เมื่อวานก็ได้ครับ ตัวหนึ่งคันนี่แหละ หมานครับคันนี้ นี่ครับ <laughs> สวยๆเลยครับตัวนี้ สวยมากเลย นี่ <laughs> ไปต่อครับผม ตัวที่สองครับ นี่ <laughs> ก็จะแจ็คเท่าลูกคาดนี่แหละครับผม ไซส์มาตรฐานครับ <laughs> นี่ครับผม ไปต่อครับ ตัวที่สาม เบ็ดโฟมครับผมคันนี้ นี่ครับ สวยอยู่ตัวนี้ ไปต่อครับผม ครับผมตัดสินใจว่าจะไปกู้เบ็ดหย่อมไก่นู่นก่อนครับพอดีเมื่อวานผมเอาไปไว้ประมาณสิบคันครับ นู่นฝากหวยฟังนู่นครับผม ก็เลยจะไปกู้นู่นก่อนครับผมแล้วค่อยมากู้แถวบิ่งนานี่เนาะ เอาละไปรุ่นกันนู่นเป็นหมายใหม่ครับผมลองไปยังเชิงไว้ จะเป็นยังไงครับผม มาถึงแล้วครับ ก็ ยังไม่เห็นครับผมยังไม่เห็นแต้ม <laughs> เดี๋ยวกู้เบ็ดครับผมครับ และแล้วก็มีแต้มครับผม ช่อนน้อยครับ <laughs> โดนปูกินหาง <laughs> เอาละยังไงก็ถือว่ามีแต้มครับผมครับไปต่อครับ ยังเหลืออีกหลายคัน โอเคมีอีกแต้มหนึ่งครับผมโอ้คันสุดท้ายพอดีเลยครับ นึกว่าจะมี ไม่มีซะแล้วครับผมมีสองแต้มครับ กลุ่มนี้ที่ย้ายมาไว้ที่ปกคัน นี่ครับไปช่อนน้อยพอดีน้ำมันลดครับตรงนี้โอ้น้ำลดอย่างคักครับ เกือบเหยื่อเกยตื้นไปครับ เอาละ เก็บใส่ถุงครับผมเราพยายามเบ็ดตรงจุดแรกกันครับตรงนั้นมีรุ่นอยู่กับผมบิงนาบิงนั้นนะครับ มาพี่น้องยามเบ็ดแถวที่เคยได้ปลาเมื่อวานครับวันนี้จะเป็นยังไงครับผมไปรุ่นกันนะครับ ตรงนั้นเมื่อวานตัวรุดตัวใหญ่ <laughs> ไปรุ่นครับวันวันนี้จะเป็นยังไงครับผม อ่าคันทัดมามีแต้มครับผมเห็นตัวเลยครับผมปลาตัวนี้กินดีครับ นี่ครับ ติดตายครับผม เอาละเดี๋ยวปลดปลาครับ ครับยามมาสักพักถึงจะมีเต้มนี่ครับผมปลาเชิงกินห่างๆครับวันนี้ ไม่ถี่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานยังว่าแล้วครับฝนมันตกด้านน้ำมันหลุดด้าครับผม ฝนมันลืมครับเมื่อคืน ตกก็ตกไม่แรงแบบ แต่ที่นี่น้ำมันลดด้วยเขาปล่อยน้ำครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ชาวนาไม่ต้องการน้ำแล้ว แบบนี้นะครับพันแน่นปึ๊บเลยครับ อยู่ข้างล่าง นี่ครับ ครับผม พอได้ถอดครับผม เอาละผู้ใส่ถุงครับ มีแต้มครับ หินลึกๆอยู่แต่ยังไม่เห็นตัวครับ พี่น้อง ตรงไหนอยู่ตรงไหน อันนี้ยานะครับที่ผมดึงนะ อืมตัวเท่าๆกันเลยครับวันนี้ปลา โอเคครับปลดใส่ถุงครับ ถัดมาก็มีอีกแต้มหนึ่งครับกินติดกันสองคันเลยครับ นี่ครับผม ตัวเท่ากันเลย นะครับ เอาละปลดใส่ถุงครับดูต่อครับ อู้พี่น้องสามคันติดครับ คันนี้พอดีผมเห็นมันไม่พันก็เลยดึงขึ้นมาเลยบัดนี้ดินพลาดพลาดครับผม โอ้โห ตัวนี้ตัวสวยกว่าสองตัวหน่อยเออส่วนตัวก่อนนี่จักหน่อยนะครับผม ครับ ปลดใส่ถุงครับ มีอีกแต้มครับผมนอนคางขาวเพาะนี่ครับ ครับ สายครับ นี่ โอเคครับปลดใส่ถุง มีอีกแต้มหนึ่งครับหน่อยๆนี่ <laughs> เอาละไปต่อครับ ว้าวคันถัดมาก็ไม่พลาดครับผม นอนแอ่งแมงอยู่เลยครับ ครับ โอเคครับปลดครับผม นี่ <laughs> เอาละพี่น้องเมื่อกี้ก็เป็นเบ็ดคันคันสุดท้ายแล้วครับผม ครับก็คันสุดท้ายมักสมานเสมอครับ <laughs> ครับก็เดี๋ยวเหลือเบ็ดโฟมครับพี่น้อง เหลือเบ็ดโฟมอีกประมาณสักสิบกว่าคันครับ จะเป็นรุ่นเบ็ดโฟมนะครับ นี่แหละครับเบ็ดโฟมครับ แต่วันนี้เหมือนไม่มีปลาดึงเลยครับพี่น้อง น้ำมันลดครับปลามันเลยไม่ค่อยขึ้นมากินเบ็ด ไม่ดึงครับผมเหยื่อกันเรือ <laughs> เอาละเก็บเบ็ดครับ อ่าคันถัดมามีแต้มครับผมเห็นตัวเลยครับ นู่นครับผม แต่ตัวน้อยๆเอาละก็ได้กินย้อนอยู่ครับเบ็ดโฟม <laughs> เก็บปลาครับ มีอีกแต้มครับเบ็ดโฟม นี่ครับ <laughs> อีกหนึ่งแต้ม ได้กินย้อนอยู่ ใส่ทิ้งไว้เล่นๆครับ พอได้กินครับผม ไปต่อครับเหลืออีกสามสี่คัน มีแต้มครับเบ็ดโฟม นะครับ กดใส่ถุงครับผม นั่นพี่น้องคันสุดท้ายมานี่แหละครับผม คันสุดท้ายนี่หมานเสมอเลยครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม นู่นติดอยู่ข้างล่าง อันนี้ยานะครับไม่ใช่เขานะครับ <laughs> เขาเราไม่ถอนครับผม โอเคแต้มสุดท้ายครับผม <laughs> ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับไปดูผลงานรวมกันครับ โอเค ครับพี่น้องนี่แหละครับผลงานรวมวันนี้ครับผม แต่อยู่ดอกจักโลก็กว่าครับพี่น้อง ก็ ปลากินน้อยลงกว่าเมื่อวานครับแต่ก็ยังพอได้กินอยู่คือเก่า เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันในคลิปหน้าครับผม ช่วงนี้ก็จะใส่เบ็ดบ่อยหน่อยแหละครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วย